ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการ รวมทั้ง FC ที่กดติดตาม กดแชร์ กดวิว และเช็ครีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ ผมให้ FC ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆ และเป็นที่นิยมมากๆ นะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของวัตถุมงคลนะครับ นั่นคือเหรียญฉลุหนุมานออกศึก 2 หน้านะครับ ซึ่งจัดสร้างด้วยโลหะสำริดโบราณนะครับ หรือทองสำริดโบราณ ซึ่งด้านหน้านั้นประทับองค์หนุมานกำลังออกศึกนะครับ คนละพิมพ์ทรงกับหนุมานเชิญธงนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นการออกศึกนะครับ ซึ่งประทับองค์หนุมานเต็มองค์กำลังออกศึกนะครับ และขอบเหรียญนั้นมีเส้นรอบวงกลมด้านในที่นะครับไม่ค่อยจะเรียบนักนะครับ เนื่องจากเป็นพิมพ์ทรงที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ด้านนอกนั้นมีคล้ายๆลายไทยลายกระดกรอบๆ นะครับ พลิกไปชมด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นรูปหนุมานกำลังออกศึกอีกหน้าหนึ่งนะครับ มีลักษณะแบบที่ FC เห็นนะครับ ซึ่งเห็นโลหะที่ใช้จัดสร้างชัดเจน และเห็นความเข้มขลังชัดเจนของวัตถุมงคลรายการนี้นะครับ ซึ่งไม่ต้องอธิบายถึงความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ของและพุทธคุณของนะครับ พระสำคัญรายการนี้หรือวัตถุมงคลรายการนี้ ซึ่งเด่นในหลายๆ เรื่องนะครับ FC สามารถใช้ Google Search ดูฐานข้อมูลได้ทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณ FC มากๆ นะครับ สวัสดีครับ